มีน้อง เก่งมากเลยครับ มาวิ่งครั้งแรกไหมครับ
อันนี้ครั้งที่3ครับ
โอ้ครั้งที่3แล้ว สุดยอดเลย
สนามหลวงที่นี่นะครับสะพานพระราม 8 โอ้โหวิ่งขึ้นไปเลยนะฮะ
นี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะเมื่อ เพิ่งได้รับ
เนาะ
โอ้โหวันนี้พิเศษมากๆเลยฮะจริงๆพี่บี
สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วอากาศก็บอกวันนี้มีลมมาเป็นใจนะคะ ให้กับบรรดานักวิ่งของเราด้วยนะคะ
ร้อนตามสภาพนะคะ
ใช่แล้วซึ่งโอเคครับผมสำหรับ10วอร์มเตรียมรอได้เลยนะฮะ10 Km ฮะ5
ค่ะ
กิโลก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับผม
เช้ามากนะคะเราก็โกยเรียกนะคะ
เช้ามาก
ความพร้อมตอนนี้นะคะใกล้แล้วนะคะ ไม่เกิน 2-3 นาทีจะได้ออกตัวกันแล้วค่ะ
ครับผมตอนนี้เครื่องน่าจะอุ่นกันแล้วนะฮะ
เช้ามาก ยังไม่ตื่น ทุกคน ก็ วิ่งอยู่ เพิ่งออกตัวเลย ไปกันต่อ ถึงวิวเมืองแล้วนะคะ ยามค่ำคืน สวยไหม ให้ดู ไปกันต่อ ถึงจุดดื่มน้ำแล้วนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะคะ เป็นพิเศษ ผ่านไป1 กิโล จะกินน้ำก่อนนะทุกคน นี่ค่ะ มา เติมน้ำกันดีกว่า จริงๆ มีคนถามว่า <laughs> พี่ๆในช่องแดงบอกว่า เอ้ย ทำไมเราวิ่งชิวจัง มิววิ่งชิวจัง จริงๆมิวก็ไม่ชิวนะ คือ คูลดาวน์ตัวเองในช่วงแรกก่อน ค่อยๆไปก่อนนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือ จะวิ่ง10 โลก็คือค่อยๆวิ่งไปก่อน ก็คือแข่งกับตัวเองก่อนนะ ตอนนี้ สู้กันต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปเร่งที่หลัง สู้ไหมคะวันนี้ เยี่ยมเลยใช่ไหม
พอสู้ เดี๋ยวแข็งแรงไง
ค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อ
ไป
ลุย อันนี้คือ10 กิโลเขาวิ่งกลับแล้วนะคะ เราเพิ่งไป อ่ะนี่แล้วก็
ใช่ Born to Run ครับ
เจอ
Born to Run ระวังนั่นระวัง
ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ <laughs> เจอมิวกี่แล้ว
ไปค่ะ วิวสวยมากค่ะ เย็นมาก ลมเย็นสุดๆ ผ่านไป4 กิโลค่ะ จุดน้ำดื่ม รอเลยนี่ นี่แล้ว อรุณอมรินทร์ ไปปฐมพยาบาลต่อนะคะ ให้เขาฉีดให้หน่อย safe safe ขอหัวเข่าค่ะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป จริงต้องบอกว่างานนี้คือเป็นงานที่ดีมากเลยนะ เหมือนมูลนิธิเนาะร่วมบริจาคกับคนพิการกระบอกขาเทียมเนาะ เนี่ยถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆค่ะอินฟูสาวสวยอีกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อเช้าแบบว่าโหตามทล่าบิ๊บนะ
ใช่ตามหาล่าบิบกันเมื่อเช้า
อ่ะสู้ๆค่ะคุณมิม
สู้ๆนะคะไปเจอกันเส้นชัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปฉีดเข่าเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ ไปค่ะ น้องเข่า ฉีดเข่าค่ะ สองข้างเลยค่ะ ขอบคุณครับ ไป ได้มาแล้ว บูทพลังเข่า เสริมเข่าไปนะคะ ความเย็นเติมน้ำกันค่ะ มา
พอเติมได้นะคะ
เลือดสูบฉีดมาก มันดีมากค่ะ รอบนี้ไม่มีน้ำอ้อยนะคะทุกคน รอบนี้กินน้ำเปล่าไปก่อนนะคะ มากเลย เป้าหมายวันนี้นะคะ เราก็จะ วิ่งให้ถึงเส้นชัย ก่อน1ชั่วโมง45ดูซิว่าจะมาทำกันได้ไหม เพราะว่าเวลาเดิมทำไว้1ชั่วโมง45เนาะ ก็ จะให้เร็วกว่านั้น หรือเปล่าถ้าได้ จะพาตัวเอง ไปเลือก รองเท้าวิ่ง1ชิ้น อันนี้คือ <laughs> ให้รางวัลตัวเองนะคะ รอบนี้มีสปอนเซอร์นะคะ น่ารักอ่ะ นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โหชุด แซ่บไม่เบา ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ อีกนิดเดียว มาดูว่าจะได้รองเท้าไหม มี ฉากในหนัง สวยมากสวยมาก พอยต์ด้วยนะคะทุกคน นี่ ไปกันต่อ <laughs> ไป นี่ ก็8 กิโล ใกล้แล้วนะคะอีก นิดเดียว จะได้หรือไม่ได้ มีน้อง เก่งมากเลยครับ มาวิ่งครั้งแรกไหมครับ
อันนี้ครั้งที่สามครับ
โอ้ครั้งที่3แล้ว
ครั้งที่สาม
สุดยอดเลย
เลยชักยอด
<laughs> ไปค่ะเขาเก่ง คือน้องเขาเก่งมากเลยค่ะ มาวิ่งสามรอบที่3สุดยอด นี่เราก็ ใกล้แล้วค่ะ อีก15นาทีก็จะถึง เป้าหมายนะคะ แต่ตอนนี้จะเหลืออีกกี่นาทีไปลุ้นกัน มาดู เข้าเส้นชัยแล้วนะคะ มารุนไปพร้อมกันว่าจะได้หรือเปล่า mission จะ complete หรือว่า mission fail นี่ค่ะ Complete นะคะ Mission complete ค่ะโอ้โหเบรกไม่ทันเลย ดูเหรียญกันนะคะ เหรียญจะสวยเหมือนครั้งก่อนหรือเปล่านี่ เหรียญน่ารักมาก ใส่เลยละกัน โอ้ นี่ค่ะ สรุปก็คือ Mission Complete นะคะ เสร็จสิ้นไป ด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 34 นาที ที่เราบอกไว้ครั้งแรกเรา ทำไว้1 ชั่วโมง 45 ใช่ไหม วันนี้ชนะค่ะ เอาสิ เอาสิ เด็กมิวชิวๆค่ะ ไปดูของกินแต่ว่าตอนนี้รับสปอนเซอร์ก่อนนะคะ นี่มีบูธสปอนเซอร์มาด้วย ขอเย็น <laughs> นี่ค่ะ โอ้ ดีมาก นี่คุณมิ้นก็เข้ามาแล้วนะคะคุณมิ้น
เป็นยังไงคะเหนื่อยไหม
โอ้ชิวๆค่ะ
ชิวใช่ไหม
ชิวๆ นี่คนสวยอีกคนนะคะ ฝาก IG หน่อยฝาก
เจอ
IG หน่อย
IG มินฟลาวเวอร์ค่ะ Facebook ชนันชิดานะคะ ฝากติดตามหน่อยนะ
ไปหาของกินกันต่อนะคะ
ได้เลย
ค่ะ ฝาก มูลนิธิ ขาเทียมด้วยนะคะมูลนิธิขาเทียมค่ะฝากด้วยนะคะมูลนิธิขา นี่ เปลี่ยน กับกระป๋องอลูมิเนียมใบเก่านะคะสามารถเปลี่ยนเป็นมูลค่า ขาเทียมผู้มูลนิธิขาเทียมได้นี่เริ่มบริจาคตามนี้ได้เลยนะคะทุกคนก็ อย่าลืมนะคะ นี่จ้าดีมากเลยถือว่าดีมากนำมารีไซเคิลและเป็นขาเทียมให้กับ ผู้พิการนะคะ พูดมาก
ได้นะคะโปรตีนพืชรันเวย์ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะโปรตีนพืชรันเวย์ค่ะ
มี โปรตีนรันเวย์ด้วยเป็นไง
โปรตีนจากพืช10 ชนิดนะคะ ลองรับกลับไปทานกันก่อนได้
คือมีหลายร้านมากเลยนะคะที่นี่ ซุ้มของกินนะคะที่สีขาวๆตรงนี้นะคะก็คือซุ้มของกิน อันนี้เราก็รอที่ก๋วยเตี๋ยวหมี่ค่ะ แถวสั้นสุดนะคะเลือกแถวที่สั้นที่สุดค่ะ นี่ค่ะก็ mission complete นะคะ ไปค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ยังให้กำลังใจหนูด้วยนะคะในการวิ่งต่อไปค่ะ